คะคลิปวิดีโอนี้นะคะครูโบจะพาคุณครูนะคะปริ้นงานแบบโปสเตอร์ 4 ส่วนนะคะ ใน 1 หน้างานของเรานะคะมันจะปริ้นออกมาเป็นกระดาษ 4 แผ่นนะคะ คลิปก่อนหน้านี้นะคะครูโบได้ พาปริ้นแบบ ในโปรแกรม PowerPoint ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะจะเป็นการปริ้นจากไฟล์ PDF นะคะ ซึ่งมีคุณครูหลายท่านได้ทักมาสอบถามนะคะครูโบก็เลยทำเป็นคลิปวิดีโอให้ดูเลยนะคะ วิธีการก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปของการใช้เครื่องปริ้นกับ Epson L3110 นะคะที่ครูโบใช้อยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะ คุณครูเปิดไฟล์ PDF ขึ้นมานะคะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่สามารถที่จะปริ้นได้ก็คลิกดาวน์โหลดก่อนนะคะ แล้วก็เปิดไฟล์ขึ้นมา หลังจากนั้นนะคะมาคลิกตรงนี้เลยนะคะที่รูปเครื่องพิมพ์ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกนะคะ เลือกเครื่องปริ้นที่มันเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กของเรานะคะ ของครูโบจะเป็น Epson L3110 ตัวนี้นะคะ ทีนี้นะคะจำนวนหน้าก็แล้วแต่คุณครูว่าจะปริ้นกี่หน้า จะปริ้นทั้งหมดหรือจะเลือกปริ้นแค่หน้าเดียวนะคะ ของครูโบนี่จะขอเลือกปริ้นหนึ่งหน้าก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ ครูโบเลือกหน้าที่1นะคะ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะคะ การตั้งค่าเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะคะ พิมพ์โดยใช้ช่องโต้ตอบของระบบนะคะ เข้าไปเลยนะคะ ในระบบมันจะเลือกให้นะคะ เครื่องปริ้นที่เชื่อมกับโน้ตบุ๊กของครูโบก็จะเป็นตัวนี้นะคะ Epson L3110 นะคะ หลังจากนั้นนะคะมาคลิกตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ทุกครั้งที่พิมพ์ ที่ปริ้นสื่อการสอนนะคะครูโบจะเลือกคุณภาพสูงนะคะ เพื่อให้งานนั้นออกมาสวยสีจะสวยงามมากเลยนะคะ แล้วเราก็เคลือบด้วยสติกเกอร์ใสหรือเคลือบร้อนนั้นก็แล้วแต่ชนิดงานของเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะเรามาเลือกตรงนี้นะคะ วิธีพิมพ์ลงหนึ่งหน้านะคะ ตัวนี้ ที่เราจะเลือกพิมพ์โปสเตอร์นะคะ เป็น 2x2 โปสเตอร์นะคะ คลิกเลยนะคะ มันจะออกมาเป็น 4 ส่วนนะคะ ใน 1 หน้างานของเรากระดาษ A4 จะออกมาเป็น 4 แผ่น งานจะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนนะคะ ปริ้นออกมาประกอบเข้าก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าขนาด A4 นะคะ หลังจากนั้นก็คลิกโอเคเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ คลิกโอเคนะคะ เรียบร้อยนะคะ ของครูโบก็เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มาคลิกตรงนี้นะคะปริ้นนะคะ ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นนะคะ งานก็จะออกมาเป็น 4 ส่วนนะคะ ส่วน เครื่องปริ้นยี่ห้ออื่นนะคะครูโบไม่แน่ใจว่าวิธีจะเหมือนกันไหมนะคะ แต่คิดว่าไม่น่าจะแตกต่างกันมากนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็ลองทำดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ